สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสาม วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ สามร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ เป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆค่ะเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่ง รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ พี่ๆเป็นพศสองสี่แปดสี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ พี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ จะเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกจะเป็น พระนาคปกแสวงขานะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามนะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ พี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปด จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทัศนีนะพี่ๆค่ะ เหรียญสวยเหรียญคมนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้ไปให้อย่างสวยงามกันเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบจะเป็น เครื่องรางจิ้งจกนะคะ พี่ๆลองรับชมกันดูเนาะ สนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่ๆเลี่ยมข้างไปให้อย่างสวยงามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองจะเป็นพญาครุฑนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะ เป็นพศสอง ห้าสองหนึ่ง นะคะเลี่ยมข้างเหรียญไปให้อย่างสวยงามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของน้องกันนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อดินแบบสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหก จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระปือนะพี่ๆเป็นพศสองห้าสามห้านะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยเลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ๆเป็นพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงามนะคะลองรับชมและพิจารณากันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าจะเป็นตะกรุดโทนนะพี่ๆค่ะ ของหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบจะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนโต่งบุญเติมนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบข้างเหรียญไปให้อย่างสวยงามนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นลูกอมหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ๆขาอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆขาเป็นพศสอง ห้าเจ็ดแปดนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆสวยงามนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งสี่นะคะพี่ๆสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบนะพี่ๆจะเป็นสร้อยข้อมือเขาแกะนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดจะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสามจะเป็นสาริกานะคะพี่ๆค่ะนกสาริกาเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะพี่ๆเป็นเหรียญโภคทรัพย์ของหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้าจะเป็นรูปหล่อ โบราณหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆขานี่สวยงามเลี่ยมกรอบไปให้กันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระ พายกุมารนะพี่ๆขา พระขุนแผนพายกุมารนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะสวยงามนะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆค่ะ เลี่ยมข้างเหรียญไปให้ยังสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้าจะเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสามนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้นะพี่ๆสวยงามนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบจะเป็นสร้อยข้อมือ เป็นสร้อยข้อมือของสมเด็จม้วนนะพี่ๆค่ะลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์กันเข้ามาได้หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อน้องได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆใต้ฐานก็ฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสองจะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆสวยๆแบบนี้นะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสี่จะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้าจะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆน้องไม่ทราบหลวงพ่อนะถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยน้องขออนุญาตปิดรายการที่สี่สิบห้าเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะช่องทางการติดต่อก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์ก็เป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องกันนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ